เคยรู้สึกกันไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยเหมือนกำลังพยายามเข็นรถที่ติดหล่มอยู่ คือยิ่งเร่งเครื่อง ล้อมันก็ยิ่งฟรี ยิ่งพยายามดันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจมลึกลงไป เราพูดแต่สิ่งดีๆนะครับ คิดถึงเป้าหมายตลอดเวลา แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับสวนทางกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจาก Captain Unlocked ที่ชวนให้เราตั้งคำถามใหม่หมดเลยครับว่า ถ้าปัญหาไม่ใช่ว่าเราพยายามไม่พอ แต่เป็นเพราะลึกๆแล้วเรากำลังเหยียบเบรกไปพร้อมกับคันเร่ง โดยไม่รู้ตัวแล้วครับ แล้วอะไรคือสัญญาณที่ดังที่สุดที่จักรวาลได้รับจากเรา ทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจจะส่งมันออกไปเลย
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นชัดมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันตรงกับแก่นของข้อมูลจาก Captain Unlocked ที่เราจะคุยกันวันนี้เลย สิ่งนั้นไอ้ตัวเบรกที่เราเผลอเหยียบค้าไว้นะคะ มันคือความกลัวค่ะ แต่ไม่ใช่ความกลัวแบบที่ทำให้เราใจสั่นเวลาจะขึ้นพูดบนเวทีนะคะ แต่เป็นความกลัวในระดับที่ลึกกว่านั้นมาก เป็นความกลัวที่ซ่อนตัวอยู่ใต้จิตสำนึก แล้วคอยส่งคำสั่งอัตโนมัติออกไปสู่จักรวาลแทนเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
โห คำว่าคำสั่งอัตโนมัตินี่น่าสนใจมากเลยครับ เหมือนเรามีโปรแกรมเมอร์เถื่อนแอบเขียนโค้ดชีวิตให้เราอยู่ข้างในเลยนะครับเนี่ย งั้นภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการแฮ็กเข้าระบบตัวเอง เพื่อไปดูหน้าตาของโปรแกรมเมอร์คนนี้กันสินะครับ ว่ามันทำงานยังไง แล้วเราจะหยุดมันได้แบบไหน ตามแนวทางที่ข้อมูลนี้แนะนำไว้
ใช่เลยค่ะ เราจะมาถอดรหัสความกลัวที่ซ่อนอยู่ด้วยกัน
โอเคครับ งั้นมาเริ่มกันเลย ผมว่าคำว่าความกลัวนี่มันกว้างมากเลยนะครับ พอข้อมูลจาก Captain Unlock พูดถึงความกลัว เขาหมายถึงแค่ความรู้สึกใจสั่นเวลาจะทำอะไรสิ่งเสี่ยง หรือมันมีความหมายที่ลึกกว่านั้นครับ ในข้อมูลเขาให้เราเริ่มต้นสำรวจตัวเองด้วยคำถามที่ค่อนข้างจะจี้ใจดำเหมือนกันนะ เขาให้ถามตัวเองตรงๆเลยว่า เรากลัวจนไหม เรากลัวไม่สำเร็จหรือเปล่า หรือคำถามที่ผมว่าโดนใจหลายคนมาก เรากลัวที่จะต้องพลาดซ้ำ หรือกลัวกลับไปอยู่จุดเดิมที่เคยลำบากมาไหม
คำถามพวกนี้เหมือนเป็นไฟฉายส่องลงไปในห้องใต้ดินของใจเราเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ไม่ใช่แค่คำตอบว่า ใช่หรือไม่ใช่ แต่เป็นปฏิกิริยาของเราต่อคำถามต่างหากค่ะ ข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่พอรู้สึกถึงความกลัวปุ๊บ สิ่งแรกที่ทำคือพยายามปฏิเสธมัน ไม่ได้สิ เราต้องคิดบวก ห้ามกลัวเด็ดขาด เราทำเหมือนความกลัวเป็นศัตรูที่ต้องกำจัดทิ้ง แต่จุดเปลี่ยนที่ข้อมูลนี้เสนอคือ แนวคิดที่ว่า ความกลัวที่ไม่ถูกมองเห็นจะกลายเป็นคำสั่งจักรวาลอัตโนมัติค่ะ
หมายความว่า ยิ่งเราพยายามทำเป็นมองไม่เห็นมัน มันกลับยิ่งมีอำนาจมากขึ้นเหรอครับ เหมือนเด็กที่เรียกร้องความสนใจ พอเราไม่สนใจก็ยิ่งอาละวาดหนักขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันแค่หลบลงไปอยู่ใต้จิตสำนึก แล้วก็เปลี่ยนวิธีการทำงาน จากที่เคยส่งเสียงดัง ๆ ว่า ฉันกลัว กลายเป็นเสียงกระซิบเบา ๆ ที่ทรงพลังกว่ามาก มันจะคอยทำงานของมันเงียบ ๆ ตลอดทั้งวัน ยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะคะ ปากเราอาจจะกำลังท่อง affirmations ว่า ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน แต่ในใจลึกๆที่สุดมันมีเสียงกระซิบที่แทรกขึ้นมาว่า แล้วถ้าเดือนนี้เงินไม่พอจ่ายบิลล่ะ ถ้าดีลนี้พลาดอีกล่ะ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อเสียงตะโกนที่เราพยายามสร้างขึ้นค่ะ แต่ตอบสนองต่อเสียงกระซิบที่เราเชื่อจริง ๆ ว่ามันอาจจะเกิดขึ้น
อ๋อ จริงด้วยครับมิน่าล่ะ มันเหมือนกับการที่เราพยายามทาสีผนังบ้านให้สวยงาม แต่ไม่ได้สนใจเลยว่าข้างใต้สีนั้นน่ะ โครงสร้างมันผุพังเพราะปลวกกินอยู่ข้างใน ทาสีทับไปกี่ชั้นสุดท้ายมันก็พังลงมาอยู่ดี การพยายามคิดบวกอย่างเดียว โดยไม่จัดการกับความกลัวข้างในก็คงเป็นแบบเดียวกัน
ใช่ค่ะ เพราะการคิดบวกที่เกิดจากการหนีความกลัว มันเป็นพลังงานคนละชนิดกับการคิดบวกที่มาจากความเชื่อมั่นจริง ๆ ซึ่งเรื่องนี้นำไปสู่ข้อสังเกตที่น่าสนใจมากในข้อมูลของ Captain Unlock เลยค่ะ
เรื่องอะไรล่ะครับ
เรื่องของคนบางประเภทที่เราน่าจะเคยเห็นกัน คือดูภายนอกแล้วก็ไม่ได้ขยันหามรุ่งหามค่ำไม่ได้พูดเก่งสร้างแรงบันดาลใจอะไรเลย ชีวิตดูสบายๆชิวๆ แต่ทำไมโอกาสดีๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือความช่วยเหลือต่างๆ มันวิ่งเข้าหาเขาตลอดเวลา เหมือนมีอะไรบางอย่างทำงานให้เขาอยู่เบื้องหลัง ข้อมูลนี้บอกว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลยค่ะ แต่สิ่งที่เขาไม่มีต่างหากที่สำคัญ นั่นคือเขาไม่มีคลื่นความกลัวแฝงคอยผลักไสสิ่งดีๆ ออกไป
ความกลัวแฝงนี่คือตัวโปรแกรมเมอร์เถื่อนที่ว่าใช่ไหมครับ แล้วหน้าตาของมันเป็นยังไง เพราะผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คงไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนขี้กลัวนะ
จะปลอมตัวมาในรูปแบบของความดีหรือความรับผิดชอบค่ะ ข้อมูลจาก Captain Unlocked ยกตัวอย่างไว้ชัดเจนมากเช่น หนึ่ง. กลัวพลาด มันจะปลอมตัวมาในคราบของคนที่รอบคอบทำให้เราต้องเตรียมตัวเยอะเกินไป วางแผนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสุดท้ายไม่ได้ลงมือทำสักที
เออ จริงด้วย นึกออกเลยครับ สอง. กลัวไม่พอ กลัวว่าจะสู้คนอื่นไม่ได้ อันนี้ก็จะปลอมตัวมาเป็นคนขยัน
ใช่ค่ะ ผลักให้เราทำงานหนักจนเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว ทำทุกอย่างจากความรู้สึกว่าต้องได้ ไม่ใช่อยากทำ
อืม หรืออย่างการกลัวคนวิจารณ์ ก็อาจจะปลอมมาในคราบของคนถ่อมตัว ทำให้เราไม่กล้ารับคำชม ไม่กล้ารับโอกาสดีๆ เพราะลึกๆรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ยังไม่คู่ควรกับมัน
ปลอมตัวมาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ทำให้เราต้องคอยเช็คผลลัพธ์ตลอดเวลา ส่งอีเมลไปแล้วก็ต้องคอย refresh ดูว่าเขาตอบกลับมาหรือยัง โพสต์อะไรไปก็ต้องคอยดูยอดไลค์ตลอด การกระทำทั้งหมดนี้ ภายนอกดูเหมือนคนใส่ใจในงาน แต่เจตนาภายในมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานของความกลัวล้วนๆเลยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมีประโยคนึงในข้อมูลผุดขึ้นมาในหัวผมเลย ที่เขาบอกว่า ความพยายามที่ออกจากความกลัว คือคลื่นผลัก ไม่ใช่คลื่นดึง มันเหมือนเราอยากได้ผีเสื้อสวยๆสักตัว แต่แทนที่จะอยู่นิ่งๆ แล้วยื่นดอกไม้ให้มันมาเกาะ เรากลับถือตะข่ายอันใหญ่วิ่งไล่กวดมันไปทั่วสวน ยิ่งเราวิ่งไล่ด้วยความรู้สึกว่าต้องจับให้ได้ ผีเสื้อก็ยิ่งบินหนีไปไกล
ใช่เลยค่ะ และมันน่ากลัวตรงที่ว่าภายนอกมันดูเหมือนความขยันไงคะ ฉันนึกถึงเรื่องของสตาร์ทอัพคนหนึ่งที่เคยอ่านเจอ เขาทำทุกอย่างถูกต้องหมดเลยนะ ทั้งแผนธุรกิจ Product ก็ดี แต่ยิ่งพยายามหาเงินทุนจากนักลงทุนเท่าไหร่ นักลงทุนก็ยิ่งถอย เพราะพวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มันตึงเครียด ความรู้สึก desperate หรือความกลัวว่าจะไม่รอดของเขานั่นแหละค่ะ คือคลื่นผลักที่มองไม่เห็น แต่นักลงทุนรู้สึกได้ทันที
เข้าใจเลย แปลว่าการกระทำภายนอกที่เหมือนกันเป๊ะ อาจจะให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันฟ้ากับเหวก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเจตนาข้างในมันมาจากความกลัวหรือความเชื่อมั่น พอเข้าใจแบบนี้แล้วมันก็หนักใจเหมือนกันนะครับว่า เราติดอยู่ในกับดักของตัวเอง แล้วข้อมูลนี้มีทางออกให้ไหมครับ เขาแนะนำว่าเราควรจะเริ่มเจาะเข้าไปที่แกนกลางของปัญหานี้ยังไง
มีค่ะ และมันเป็นวิธีที่ตรงไปตรงมามาก ข้อมูลจาก Captain Unlock ได้ให้คำถามเปลี่ยนเกมชุดใหม่มา เพื่อใช้สำรวจตัวเองให้ลึกลงไปอีกขั้น เป็นคำถามที่อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดหน่อย แต่จำเป็นมากค่ะ
โอเค มาเลยครับ พร้อมรับยาขมแล้ว
คำถามนั้นก็คือ ให้เราถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ ว่า ถ้าเรื่องที่พยายามอยู่นี้มันไม่สำเร็จ ฉันจะยังโอเคกับตัวเองไหม และถ้าเงินที่อยากได้มันยังไม่มาในตอนนี้ ฉันจะยังรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่ไหม
โอ้โห จุกเหมือนกันนะคำถามนี้ เพราะแค่ฟังคำถาม ใจมันก็ตอบไปก่อนแล้วว่า ก็คงไม่โอเคสิ
และนั่นแหละค่ะ คือคำตอบที่เผยความจริงทั้งหมดออกมา เพราะถ้าคำตอบที่ดังขึ้นมาในใจทันทีคือไม่ ถ้าเรารู้สึกว่าถ้าไม่สำเร็จเราจะโอเคกับตัวเองไม่ได้ ถ้าเงินไม่มาเราจะรู้สึกไร้ค่า ข้อมูลจาก Captain Unlock สรุปไว้อย่างเฉียบขาดเลยค่ะว่า นั่นแปลว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้อยากสำเร็จ แต่เรากำลังกลัวล้มเหลวต่างหาก และสัญญาณของความกลัวล้มเหลวนี้เอง คือสิ่งที่จักรวาลรับได้ทันทีและดังที่สุด
ผมสงสัยมาตลอดเลยนะว่าทำไมบางคนทำตามขั้นตอนการ manifest ทุกอย่างถูกต้องเป๊ะๆ ทั้งพูด เขียน ขอบคุณ จินตนาการภาพทำครบหมด แต่ก็ยังไม่ได้ผล พอมาอ่านตรงนี้ถึงเข้าใจว่า มันเหมือนเรากำลังตกแต่งเรือยอชต์ให้สวยหรู แต่ลืมไปว่าสมอเรือที่มองไม่เห็น มันยังปักอยู่ที่ก้นทะเล แบบนั้นหรือเปล่าครับ คลื่นความกลัวว่าจะล้มเหลวนี่แหละคือสมอเรือที่ว่า
การเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ มันคือสมอเรือจริง ๆ และแนวคิดที่ทรงพลังที่สุดจากข้อมูลในส่วนนี้ก็คือ จักรวาลไม่เคยลงโทษ แต่แค่สะท้อนความจริงในใจ ถ้าในใจลึกๆของเรา มันส่งเสียงตลอดเวลาว่า ฉันต้องรอดให้ได้นะ ถ้าไม่ได้คราวนี้ฉันแย่แน่ๆ จักรวาลก็จะตอบสนองต่อคำว่าต้องรอดนั้น ด้วยการสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เราต้องดิ้นรนเพื่อรอดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง มันไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการสะท้อนความเชื่อและความรู้สึกภายในของเราออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมเท่านั้น
ฟังแล้วขนลุกนิด ๆ เลยครับ มันเหมือนกับว่าจักรวาลเป็นแค่กระจกเงาบานใหญ่ที่ซื่อสัตย์มากๆ เราส่งอะไรไปก็ได้แบบนั้นกลับมาเป๊ะๆเลย งั้นคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะถอนสมอเรือที่ว่านี้ได้ยังไง ในเมื่อมันอยู่ลึกจนเราแทบไม่เคยเห็นมันเลย ข้อมูลนี้มีวิธีปฏิบัติให้ไหมครับ
มีค่ะ และเป็นวิธีที่เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ต้องใช้พลังพิเศษอะไรเลย แต่ต้องใช้ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองอย่างมาก ข้อมูลได้ให้แบบฝึกหัดสำหรับปลดคลื่นความกลัวเอาไว้ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนค่ะ
โอเคครับ มาดูกันเลย
ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการเห็นความกลัวค่ะ วิธีการคือให้เราลองหาที่เงียบๆสักพัก หลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ที่สุดว่า ถ้าสิ่งที่ฉันอยากได้มากๆตอนนี้ มันไม่เกิดขึ้น ฉันกลัวอะไรที่สุด สิ่งสำคัญคือในขั้นตอนนี้ไม่ต้องพยายามแก้ไข ไม่ต้องหาคำตอบสวยหรู ไม่ต้องตัดสินตัวเอง แค่ยอมรับ และมองให้เห็นหน้าตาของความกลัวนั้นตรงๆว่ามันคืออะไร เช่น ฉันกลัวคนจะมองว่าฉันล้มเหลว หรือฉันกลัวว่าจะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมลูก แค่มองมันเฉยๆ
การแค่เห็นโดยไม่ตัดสิน ผมว่านี่น่าจะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วนะครับ เพราะปกติพอเรารู้สึกแย่ปุ๊บ สมองมันจะรีบหาทางแก้ไข หรือไม่ก็ด่าตัวเองไปเลย การหยุดแล้วมองมันเฉยๆ นี่คือการฝึกที่ทรงพลังมาก
จริงค่ะ พอเราเห็นหน้ามันชัดๆ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ สอง คือ อนุญาตให้กลัว ขั้นตอนนี้คือการเปลี่ยนจากการต่อสู้มาเป็นการยอมรับ ให้เราพูดกับตัวเองในใจง่าย ๆ เลยค่ะว่า ฉันยอมรับว่าฉันกำลังกลัวอยู่ และฉันไม่ผิดเลยที่รู้สึกกลัว จากนั้นก็หายใจเข้าช้าๆ รู้สึกถึงความรู้สึกนั้น แล้วหายใจออกยาวๆ เหมือนเป็นการปล่อยการต่อต้านนั้นออกไปทำแบบนี้สักสองสามรอบ
เหมือนการบอกกับตัวเองว่า เฮ้ย เป็นมนุษย์ก็กลัวได้นะ ไม่เป็นไร แทนที่จะคอยเฆี่ยนตีตัวเองว่าทำไมแกมันขี้ขลาดแบบนี้
ใช่เลยค่ะ การอนุญาตคือหัวใจสำคัญ เพราะมันคือการคลายพลังงานต้านที่ตึงเครียดออกไป และสุดท้ายขั้นตอนที่ สาม คือ การให้คำสั่งใหม่ค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เราพูดกับตัวเองในใจช้าๆ ชัดๆ ว่า ต่อให้ฉันกลัว ฉันก็ยังคู่ควรกับชีวิตที่ดี
อืม ประโยคนี้ดีมากเลยนะครับ ต่อให้ฉันกลัว ฉันก็ยังคู่ควรกับชีวิตที่ดี มันไม่ได้ปฏิเสธความกลัว แต่ยืนยันคุณค่าของตัวเองไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายของประโยคนี้ตามที่ข้อมูลบอกไว้เลย คือไม่ใช่การพยายามบิ้วให้ตัวเองรู้สึกยิ่งใหญ่ หรือมั่นใจขึ้นมาทันที แต่ขอแค่ให้รู้สึกไม่ต่อต้านกับความจริงที่ว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆ ก็พอแล้ว การไม่ต่อต้านนี่แหละค่ะ คือการสร้างพื้นที่ว่างให้คลื่นลูกใหม่ที่เป็นคลื่นของการอนุญาตและเปิดรับได้ก่อตัวขึ้นมาแทนที่
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ผมนึกภาพตัวเองตอนกำลังเครียดๆเรื่องเงิน แล้วต้องมานั่งบอกตัวเองว่า ฉันยอมรับว่าฉันกลัว สงสัยจะทำได้ยากกว่าที่คิดนะครับ มันจะไม่กลายเป็นการยอมแพ้หรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และข้อมูลนี้ก็อธิบายไว้ชัดเจนว่ามันต่างกันโดยสิ้นเชิง การยอมแพ้คือการบอกว่า ฉันกลัว เพราะฉะนั้นฉันคงไม่มีค่าพอที่จะได้สิ่งดีๆ แต่วิธีนี้คือการบอกว่า ฉันกลัวและฉันก็ยังคู่ควรกับสิ่งดีๆ มันคือการยอมรับความรู้สึก แต่ไม่ยอมให้ความรู้สึกนั้นมาตัดสินคุณค่าของเรา หัวใจของมันจึงไม่ใช่การกำจัดความกลัว แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันได้โดยไม่เสียศูนย์ นี่คือจุดที่ความกลัวจะเริ่มสูญเสียอำนาจในการควบคุมเราค่ะ
สุดยอดเลยครับ เป็นแบบฝึกหัดที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากจริง ๆ และนั่นก็พาเรามาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ถ้าให้ผมลองสรุปความเข้าใจทั้งหมดจากข้อมูลของ Captain Unlock ที่เราคุยกันมาวันนี้ เป้าหมายที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่การที่เราต้องพยายามกล้าหาญขึ้น หรือต้องพยายามสร้างความมั่นใจให้ส่งพลังกว่าเดิม แต่เป็นแค่การหยุดโกหกใจตัวเอง และยอมรับอย่างซื่อสัตย์ว่าลึกๆแล้ว เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมค่ะ ฉันขอเสริมในมุมที่ว่า วันที่เราสามารถกล้ายอมรับความกลัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง โดยที่ไม่เอามันมาเป็นเครื่องมือตัดสินคุณค่าในตัวเอง วันนั้นล่ะค่ะ คือวันที่ความกลัวจะหมดอำนาจในการแอบสั่งการจักรวาลแทนเราไปโดยปริยาย มันอาจจะยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยถูกกัน แต่ไม่มีอำนาจเปิดประตูเข้ามาจัดบ้านให้เราอีกต่อไป
และแน่นอนเพื่อให้เราได้นำแนวคิดนี้ไปฝึกฝนต่อในชีวิตจริง ข้อมูลนี้ก็ได้ให้การบ้าน เจ็ด วันที่น่าสนใจมาด้วยครับ วิธีการก็คือในช่วง เจ็ด วันนี้ ทุกๆ ครั้งที่เรามีความรู้สึกอยากได้อะไรมากๆขึ้นมา ให้ลองหยุดและถามตัวเองสักนิดว่า ความรู้สึกตอนนี้คือฉันอยากได้สิ่งนั้นจริง ๆ หรือฉันกำลังกลัวว่าจะไม่ได้มันกันแน่ เขาเน้นย้ำว่าแค่การรู้ทันความรู้สึกตัวเองก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องพยายามไปแก้ไขอะไรมันเลยครับ เพราะคลื่นพลังงานที่ถูกรับรู้และถูกมองเห็น มันจะค่อยๆ คลายกำลังของมันลงไปเอง
น่าสนใจมากค่ะ เป็นการฝึกสติที่นำไปใช้ได้จริงเลย และเพื่อเป็นการต่อยอดจากประเด็นทั้งหมดที่เราคุยกันมา ฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้ไปขบคิดกันต่อนะคะว่า เมื่อเราได้เรียนรู้ที่จะยอมรับและไม่ต่อต้านความกลัวในใจของเราแล้ว จนสามารถถอนสมอเรือแห่งความกลัวออกไปได้ อะไรคือขั้นต่อไป ของการเปลี่ยนคลื่นนั้นให้กลายเป็นการเชื้อเชิญสิ่งที่ต้องการเข้ามาในชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การหยุดผลักไส แต่คือการเริ่มต้นสร้างแรงดึงดูดอย่างมีสติและทรงพลัง เป็นคำถามที่น่าจะนำไปสู่การเจาะลึกในครั้งต่อไปได้เป็นอย่างดีค่ะ